สุขสบายดีสบายดี FC ทุกท่านทุกคนที่เขาเบิ่งเขาชม ส่องป้าเม้าสบายดีตอนสวยๆล่ะเด้อ ทักทายสบายดีอยู่ทุกหม่องทุกบ่อนเด้อ ผู้อยู่ต่างประเทศแล้วก็อยู่ฝั่งไทยแล้วก็พี่น้องบ้านเฮาอยู่ทุกบ้านเลย อยู่ทุกบ้านทุกเมืองทุกแขวง เขาสาวแพงก็งามงาม มาหน้าสาวแพงเด้อคลิปนี้เนาะเป็น คลิปมาเกี่ยวข้าวอีกแล้ว เกี่ยวข้าวมือทำอีด หน้าหวาน หน้าหวานเบากับนี่ฮะก็ออกมันสิได้เกี่ยวอยู่บ่กับอันนี้ คือบ่เห็นมีน้ำ สิบ่ได้ดูดน้ำใส่ซะบ่ หวานหลาโพดบ่แหลมปันใด งามอยู่ สุกเบิดทงเลยยังแต่หน้าหวานบ่ทันสุก หน้าหวานนี่ 2 4 6 8อ้าว บอกกลับก็คือไปเกี่ยวผู้เดียว อ้าวย่างน้ำบ่อันน่ะ นี่หอดปลาบ่ ยินดีต้อนรับเด้อ FC ที่เขามาเบิ่งมาชมใหม่
ตอนมันยังเป็นอะไรนี้ ไปเขาเจ้ามึง
มาแล้วค่ะ มาสวยๆ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีเด้อทุกคนเด้อ
มื้อนี้ก็แดดออกมาอีกแล้วเหือแตกเหือแตนอีกแล้ว อ่อนอีกแล้วพี่น้องเอ้ย คืนนี้ฝนตก
ฮะเสียงผู้ใดอ่ะน่ะคุ้นๆ
จัก
เสียงผู้ใด
เสียงขาน้อย
เสียงแม่คูณ
แม่คูณมาอีกแล้วได้
สาวจ่อยมาอยู่บ่เนาะ ปิดหน้าปิดตากันเลยบ่เจอ จ้อยอยู่ทางใด ป้าผู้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  แม่กิ่งอยู่ทางหน้าน่ะ งามเนาะแม่กิ่งเนาะ ห่วงบักใหญ่บักใหญ่ก็
ตกลงมือใดของป้าเม้า
แบบใดไม่งอดนะ
แล้วของสาวแพงพู้นแหล้ว
เขาก็ว่าน้ำยายเงิน
ฮะ
ฮุบแล้วก่อนบ่
เออ ของสาวแพงแล้วก่อนแล้ว
ยังบกแขนบ่จ้า ยังบกแขน
สร้างน้อยสร้างน้อย
ยังแต่ข้าวเจ้าของข่อยสองไห้มื้อเดียว
โอ้ยังสองไห้ อ่ะเปิดส้มตอนเกี่ยวข้าว
แล้วเกี่ยวกับป้าเมา อะไรแล้วเกี่ยวกับป้าเมาว่ะแล้วของสาวแพงนี่เกี่ยว
เขามีแต่ห่วงบักใหญ่บักใหญ่
แล้วหันกับของป้าเมาต่อ
อีหยังบะหมวกกับบ่ใส่ มาคือท่ากับแดดแท้อะนะ
เดือดมาก
มาคือท่ากับแสงแดดแท้เหลื่อมอยู่มาบมาบ
ละกะละ
บ่ทั้งเหือกับปานใน
แบบนี้ คนว่า
โอ้
ขาสั่นอีก
คันบ่ตากแสงแล้วญาติมันคมเบิดเพิ่นว่า เขาก็สิบ่ฟง
ใส่ขาสั่นอีกโอ้ยจะแม่นเจ้าเห็ดเนาะ จะแม่นบ่ดู
ล้างผูกกับผมบ่
แล้วหน้าเจ้าทุ่งอันนั้นน่ะ
นั่นครึ่งหนึ่ง
โอ้หากันได้ครึ่งหนึ่งบ่
เออนี่สินี่นะซอยร้านนี่ก็สิลบ
อืม
ร้านก็มีแต่ตะปูนั่นน่ะนั่นนี่บ่
แม่น
ตะปูงามๆมันตะปูเหลือง
นี่แต่ผู้งามๆ
เดี๋ยวนะครับตันก็ได้นี่เด้ตัวนี้มันพ่อหรือบ่
พอแล้ว
พ่อเราเลยแล้วนะ
ล้างกูยังเขียวอยู่
โอ้ยมันพอกระเทินนะนางอันนั้นน่ะ
เออป้าไว้ก่อนผู้ป้าเอาตั้งผู้ก่อน
มันยังเขียวอยู่
ถ้าเอาไหลลงมาจากมาเอาน้ำมันน้ำหลัง
แต่มันตายขึ้นนะเด้
หันเด็ดตัวดำก่อนหมูกะ เฮ้ยหันเด็ดตัวดำก่อนหมู เออนั่นน่ะบอก ปลาดำมาแล้วจุ่มนะก่อน8 คน 9ทั้งไอ้กับ10ทั้งปลาเมาเมื่อนี่10 11ทั้งสาวแพง คือบอกเกิบตัวเอง ปลาดำจังนะปลาหาเกิบเด้อบ่ถือไปนำ ปลาเมาก็เจ็บเส้นพี่น้องเอ้ย เส้นผ่านอีกเลย ผัดชิมาเกี่ยวเข่าผัดเส้นผ่านหลังถึงนึง เจ็บอยู่ จักผู้ได้จับเส้นเป็นบัดนี่
ครับผมเป็นแล้วก็มากินยาแก้สิ
โอ้ย
เอื่อยนะมันจะกินยา
เส้นผ่านหลังผัดเครื่องเขาหนาเอิกพี่เด้อบัดนี้
เอาของล้างเหือกอะ
เป็นแม่นข่อย
ขอเห็นขอขาย
เกี่ยวข้าวซ้ำนี่นะกำลังดีกำลังม่วนได้คนซ้ำนี่ จะอ้อนเขายังว่างาม
เก็บบ่โซ่กระมวนพี่น้องเอ้ย
แมน
วางดำหน้านั่น ไงคุณบ่ได้เงิน
บ่ได้เงิน
บ่แล้ว
วางดำหน้าบ่สำบายนะ
บ่ใช่อยากไปสบายได้ บ่ได้เงินได้
เดี๋ยวเขาได้เงินแล้วเนาะ
ไปตลอดที่เฮาได้น้ำเบิด
คือกันนั่นแหละอย่าไปว่ามันเรื่องเบิดนั่น
คันผู้เดียวได้นี่
มีอะไรคนเนาะ
ได้น้ำไปซื้อยาน้ำได้จังหวัดไปได้ใช่ก็บ่ได้ได้
อืม
ไม่ต้มตลอดแล้วจะไปได้
ทั้งไม่ต้มตลอด เบิ่งไปชมทางนั้น สุกเต็มถุงเลย มันจิเกี่ยวเข่าบ่ได้นี่มาบีบหาแนวไว้ ให้อีกได้ มึงเนี่ยให้อีกได้พี่น้องให้อีกได้ จริงจังอีก สิเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำก็บ่เป็นเกี่ยวอ่ะสัน ของมันเจ็บเส้นเนาะ
นี่บ่หาม
ชมทงไห้ทงหน้าออนซ่อนเด้ออนซ่อนเด้
เขาก็ไปงามแต่ในหนาทางเนาะน้ำเขา
ออนซ่อนเขางามเด
น้ำมองแรงน้ำมันจะตอนแรก
้ มันล่องน้ำเด้
แม่น้ำพุย
พุยบ่เอื้อยว่าพุยมันไปก่อนทางนั้น
มันไปโฮมอยู่หันเด้
สุกเป็นถงเลย
ไอ้บอยเอาพุยมาแล้วมันหวานบ่หวานแต่
โอ้
บ่ได้หวาน
เอา
สัมพอ
เราบริวารนั่นแล้วก็วาน
พุยบ่ทั่ว
แม่ลอกหวาน
ข้าวเช้าแพงสิงามกว่าหน้าปลาเมาได้พี่น้องจ๋า
พุยคนมาใส่บ่งามเนี่ยเลย
ขอกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อแดดกระแดด
ไว้แล้วนี่แล้วนี่ก็ต่อ
ขอกำลังใจในการเขาเบิ่งเขาชมคลิปป้าเม้าในเด้อ ขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ทุกคนเด้อที่ เมตตาแล้วก็
เบิ่งหมากมันนะพ่อ
อุดหนุน สุขยู่
เขาเจ๊แดงน่ะมีแต่เขียวแบบนี้ได้นี่
ส่งเสริม ช่วยเหลือมาตลอดเนาะ สลับพัดเปลี่ยนกัน
โอ้ยเบิ่งในหน้าคนนั้น
ก็ขอบพระคุณหลายๆพี่น้องตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบัน
ใบน่ะเคี้ยวมันแก่นะ
ท่านผู้ใหญ่นี่ก็ผู้ บ่ประสงค์ออกนามก็มีป้าเม้าจนบ่ฮู้เนาะเพิ่นบ่ได้บอกชื่อบอกเสียงก็มี ที่ทำบุญมาก็แต่ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปัจจุบันนี้เนาะตั้งแต่อยู่ซ่องสาวแพงพวก
แบบนี้บ่ต้องย้ายเกี่ยวว่างเกี่ยวว่างเลยนี่
มีป้าดาวนี่ก็เนาะตั้งแต่พูดตอนน่ะบ่ได้ถ่ายคลิปตอนน่ะ มีคุณโยนะก็บ่ได้ถ่ายคลิปพี่น้องเอ้ยทำบุญติดต่อมาทาง Facebook เพิ่นซอยแล้วเพิ่นก็ เพิ่นซอยแล้วเพิ่นก็เงียบไปเลยแบบ คือคนเฮาสะดวกแล้วก็เฮ็ดเนาะเรื่องบุญบ่สะดวกก็บ่เฮ็ด แล้วก็ เบิ่งก็เฮามีจิตแบบว่าอยากเฮ็ด บ่เอาได้เนาะพี่น้องดวงไผดวงลาวเด้อเรื่องอัน ทำบุญนี่ก็เรื่องผู้ได้หับหั้นนะ เรื่องผู้ได้หับนี่ก็บุญไผบุญลาวโชคไผโชคลาวหั้นนะ ก็บ่ว่ากันเนาะทางป้าเม้านี่เป็นสะพานบุญก็ ยินดีเนาะเวลาได้มาก็ยินดี ดีใจนำเนาะนำผู้ได้หับ สาวแพงก็ลงมาแล้วล่ะ ป้าเม้ากำลังจากที่ พาเบิ่งพาชมเท่านี้แล้วก็สิพา สิจบเว้าผิดพี่น้องสิจบคลิปแล้วก็สิลงเกี่ยวมายืนทำคลิปอยู่นี่
ยืนทวงเวลาบ่
บ่ได้ถ่วงดอกอย่าให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม ภาพสวยๆงามๆเนาะผู้อยู่ต่างประเทศเพิ่นมักเด้
งามและหอดได้
ผู้จากบ้านไปก็มัก คิดฮอดบ้านเบิ่งคลิป วิดีโอป้าเม้าเด้อพี่น้องเด้อคิดฮอดเนาะคิดฮอดบ้าน คลิปนี้ก็สิขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนขออวยชัยให้พร FC ทุกท่าน ทุกคนเนาะที่เขาเบิ่งเขาชม จงมีสุขภาพแข็งแรงคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อ เดินทางไปมาขอให้ตลอดปลอดภัยมีแต่โชคแต่ลาภ
บ่ได้ไปต้มดอกอยู่ประเทศี
สบายด สบายดี
ยังบ่อีหยังเลย ไปเรื่อยๆเนาะ